สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับครูจิ๊บ Yimwhan Studio จะมาสอนทำแบบนี้ animate แบบนี้นะคะ ในงาน Presentation ให้มันไม่น่าเบื่อเนาะแล้วก็ดูน่าสนใจนะคะ อันดับแรกค่ะไปที่สร้างงานได้เลยนะคะ ครูจิ๊บใช้แบบ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็คือแบบ Presentation เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็นะคะครูจิ๊บทำผลงานเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าจะสอนเป็นทีละ step นะะเริ่มจากสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมานะคะ โดยการที่ เราจะไป set สี background ก่อน ทีนี้สี background แบบนี้ครูจิ๊บเอามาจากไหนใช่ไหมคะหลายคนอาจจะสงสัยเนาะ ลองคลิกไปที่ถาดสีค่ะ จะเห็นนะคะว่าจานสีมันมีสีเยอะมากเลย แล้วถ้าเราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะอ่ะครูจิ๊บเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการไล่สีให้ดูนะคะว่าทำแบบไหนค่ะ ไปที่จานสีเลยค่ะ แล้วก็นะคะลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่า gradients นะคะ พอเห็น gradient ปุ๊บลองเลยค่ะลองคลิกไปเลยจะเป็นการไล่สีทั้งสีที่เป็นโซเขาเรียกว่าโซนอ่อนๆนะคะเป็นเป็นเป็นเฉดอ่อนๆเนาะแล้วก็มีเฉดแบบเข้มๆด้วยครูจิ๊บก็เลือกเฉดสีฟ้ามาแบบนี้ไล่สีนะสวยดีนะคะ จากนั้นตัวหนังสือแบบนี้เราทำยังไงไปที่ตัวทีเลยค่ะ ก็คือข้อความนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ เราใส่ข้อความนะคะที่เราต้องการค่ะ วันนี้ใช้คำว่า my career ก็คือเป็นเรื่องของแบบรายได้ของฉันอ่าเงินเดือนของฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คีย์ไปว่า my career ค่ะ เรียนแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามครูจิ๊บด้วยนะ แล้วก็กดหัวใจนะคะเคาะใจให้ด้วยเด้อนะ เอาละค่ะ จากนั้นก็ขยายตัวหนังสือขึ้นมานะคะ เมื่อเราขยายตัวหนังสือแล้วครูจิ๊บไปเซตสีค่ะ ไปที่ตัว A นี่แหละมันก็จะเปลี่ยนสีเนาะอ่ะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสีขาวเป็นแบนเพราะว่ายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นั่นเอง คลิกไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็ไปที่เงาค่ะ ไปที่เงาเสร็จแล้วเปลี่ยนเงาเป็นสีดำนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็มันสีสีดำเนี่ยมันปรับได้ว่าจะให้เป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะสำหรับเงาเนาะเราก็ไปคลิก คลิกไปที่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็จัดระยะห่างทิศทางเบลอโปร่งใสเอาที่เราชอบเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของตัวหนังสือเนาะใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ปรับได้นะคะ ครูจิ๊บปรับแบบนี้ค่ะ จะได้ดูแบบว่าเป็นพรีเมียมพรีเมียมหน่อยในงานนำเสนอเนาะก็คือมีรูปภาพมีตัวหนังสือที่ไม่เยอะนะคะ ประมาณนั้น จริงๆเราจะเปลี่ยนชื่อตัวหนังสือเนี่ยตามอาชีพก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ก็มีคำว่า my career ไปแล้วนะคะ จากนั้นจะไปหา element ก็ไปที่องค์ประกอบ แล้วก็ครูจิ๊บ key นะคะ keyword คำว่า woman สาม ดี ค่ะ เพราะว่าอยากได้ผู้หญิงนะคะ พลังหญิงเนาะ เพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะ ที่เป็น สาม ดี ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยากได้แบบ สาม ดี ให้เราต่อท้ายว่า สาม ดี นะคะอ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแบบไหนนะคะ หรือว่าอาจจะทำ present ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพก็ได้ เช่น เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษของเด็กๆนะคะ หรือว่าฤดูกาลนะ season หรือว่า solar system ระบบสุริยะจักรวาล วิชาต่างๆนานาเราก็สามารถที่จะเอา สาม ดี เนี่ยมาใช้ทำ Presentation ได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะอ่ะครูจิ๊บเจอตัวนี้ที่ครูเคยใช้ โอเคอันนี้คือครูหาดูเป็นตัวอย่างให้ แต่จริงๆแล้วครูจิ๊บได้ทำการเลือกนะคะ ตัวละครใน Presentation ของครูจิ๊บไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คืออาชีพต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้เลือกมาไว้เพื่อที่จะสอน แล้วก็ทำให้ดูง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณครู คุณแม่นะคะเกษตรกรนะคะ แล้วก็ creator ด้วยนะอ่าเดี๋ยวครูจิ๊บจะพาไปดูนะคะ วิธีการถ้าอยากจะดูสิ่งที่เราเพิ่งทำงานไปนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะค้นหาบ่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็จะไปดูที่ใช้ล่าสุด แต่ตอนนี้ครูขอหาคำว่า teacher ก่อน teacher สาม ดี ค่ะ เผื่อว่ามีเมื่อกี้จำได้ไหมคะว่าครูจิ๊บหาคำว่า woman สาม ดี มันก็จะเป็นผู้หญิงเนี่ยออกมาเลยเป็น สาม ดี แต่ว่าถ้า teacher มันก็จะระบุเนาะระบุในส่วนของอาชีพไปนะคะ หรือว่าคำ wording นั้นๆ โดยเฉพาะเจาะจงทำให้หาง่ายขึ้น ตี scope ให้มันแคบลงอ่ะ farmer มาแล้ว อันนี้ไปที่ใช้งานล่าสุดขององค์ประกอบนะคะ เพราะว่าครูจิ๊บอะไรที่เราใช้แล้วอะมันจะมาอยู่ในตรงนี้นะคะ เราก็ไปคลิกใช้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น farmer creator นะคะอ่าตัวละครตัวนี้นะคะ หรือแม้แต่นะคะ mother มาแล้ว mother อ่าเดี๋ยวเลือก mother มาก่อน อันนี้จัด position ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ ของประดับตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ มา mother มาแล้วนะคะ ทีนี้สังเกตไหมคะว่าบางทีตัวละครของเราอ่ะถ้ายืนอยู่หรือว่านั่งอยู่อ่ะมันจะดูโดดๆเนาะมันจะดูแบบไม่กลมกลืนนะ ครูจิ๊บใช้วิธีการนี้บ่อยก็คือหาอะไรมาบังค่ะ วิธีการก็คือนี่นี่เลยก็คือภูเขานั่นเอง เป็นแบบว่า ม่อนดอยน้อยๆนะคะของอการนำเสนอในครั้งนี้ ครูจิ๊บก็จะคลิกคำว่าภูเขาหรือว่า mountain ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้เลยนะคะ ทีนี้ภูเขาก็อย่าลืมไปเลือกแบบกราฟิกด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้นำมาใส่เป็นตัวของ background หรือว่าเอามาทำให้งานนำเสนอของเรามันโดดเด่นแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ เลือกแบบนี้ก็ได้อืมแล้วก็ขยาย พอเลือกเสร็จเนี่ยเราก็ขยายค่ะ แล้วเราก็จะจัด position นั่นเองนะคะ ขยายแล้วก็แบบปรับ position นู่นนี่นั่น โอเค เลือกแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจิ๊บจะใช้อันที่ครูจิ๊บเลือกมาแล้ว ก็คือตัวข้างล่างนี้นะคะ วิธีการคือไปก๊อปมาเลย อันไหนที่เราออกแบบไว้แล้ว อันนี้ก็เป็น trick หนึ่งนะที่เราทำงานออกแบบแล้ว แล้วเราอยากทำง่ายๆในชิ้นอื่นเนี่ยเราก็ก๊อปมาเลยนะคะ ง่ายดี <laughs> นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดหน่อยว่าใครอยู่หน้าอยู่หลังก็คือการจัดตำแหน่งหรือว่า position นั่นเองนะคะ แบบนี้นะอ่ะ farmer จัดตำแหน่งมาข้างหน้าหน่อยก็คลิกที่ layer หรือว่าจัดวางก็ได้นะคะ มันจะมีสองฟังก์ชันให้เราเลือกใช้ ถ้าจัดวางก็นี่แค่คลิกถัดไปก็จะมาอยู่ด้านหน้าละแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูคิดว่าคุณหมอน่าจะมาอยู่ด้านหน้ามากกว่านะ แล้วก็คุณแม่อยู่ด้านหลังเนาะ มันจะได้แบบดูอ่ะ balance กันนะคะ อันนี้จัดนิดนึง จัดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มมาทำ animate แล้วก็เคลื่อนไหวกันแล้วนะคะ วิธีการก็คือการคลิกแล้วก็จัด ให้มันแบบกลมกลืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะได้ ทั้ง ห้า อาชีพแล้วเนี่ยผู้หญิงนะ ทุกคนเรามีหลายบทบาทหน้าที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นคุณแม่หรือว่าคุณครูหรือว่าอะไรอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราสามารถเป็นได้หลายอย่างค่ะ ทีนี้ครูจิ๊บอาจจะมาใส่ animate นะคะ วิธีการในการใส่ animate นะคะ ก็คือเมื่อเราทำแบบแผ่นแรกแล้วนะคะทำงานแผ่นแรกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราว่าเอ๊ะมันโอเคละมันแบบ position มันโอเคแล้วนะคะ เรา Copy มาค่ะทุกคนนะคะ Copy ชิ้นงานมานะคะ อีกหนึ่งชิ้นงานเนี่ยขอจัดหน้าต่างก่อนอ่าวิธีการอีกหนึ่งในการจัด layout ในการดูผลงานชิ้นงานให้ง่ายขึ้นก็คือการจัดแบบอ่าเขาเรียกว่าดูนะคะวิวของการดูเนาะหน้าต่างของการดูชิ้นงานของเรา มันจะดูได้หลายแบบนะคะ ก็ดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจิ๊บเมื่อกี้ copy มาแล้วนะคะ copy มาหนึ่งแผ่น อ่ะยังสิยังสิ เดี๋ยวขอใส่ อ่าเขาเรียกว่า animate ให้กับตัวหนังสือก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปตามใส่ทุกทุกหน้านะทุกคนนะ แบบไหนดีครูคิดว่าอยากจะได้แบบนี้แหละแบบป้าย ให้ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ปรับความเร็วหน่อยก็ได้นะคะ อยากให้ช้าให้เร็วก็ปรับตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมงานออกแบบแล้วก็ค่อยๆทำนะคะทำแบบชิลๆอ่ะ เออ เวลาหัวหน้าสั่งงานหรือใครสั่งงานนะคะ บอสคะ ให้เวลา creator หรือว่า graphic design หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ create เนี่ย เขาได้มีเวลาตกผลึกผลงานชิ้นงานเขานะ แล้วงานมันจะดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรางานแบบนี้ถ้ามาเร่งอ่ะ มาเร่งแบบอยากได้ไวๆอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันบางทีมันตื้อนะ มันคิดไม่ออกนะคะ ต้องให้เวลาแบบได้ตกผลึกชิ้นงาน โอเค ครูได้แล้วนะคะ การเคลื่อนไหวของตัวหนังสือครูก็จะก๊อปมาอีกหนึ่งหน้า เพื่อที่จะอะไรรู้ไหม จะทำให้แต่ตัวละครน่ะ มีการมีตัวขนาดใหญ่ขึ้นแหละ หนึ่ง สอง มีการเด้งออกมา เพื่อให้เด่นชัดจากตัวละครอื่นๆนะคะ จะแก้แค่ตัวละครหรือจะแก้ตัวอักษรด้วยก็ได้ เช่นนี้อาจจะมีคำว่า farmer เด้งออกมา แทนคำว่า my career นะคะ ก็แก้ที่ตัวอักษรได้เลยค่ะ ก็ครูจิ๊บไม่ได้แก้นะคะ ครูจิ๊บใช้แค่ตัวของ element ปรับแค่ตัวของ element เนาะ อ่ะลองดูนะคะว่าชิ้นงานชิ้นแรกเนี่ยถูกใจเราไหมอ่าแบบนี้การเคลื่อนที่อ่ะมันเร็วไหมมันช้าไหมพอดีหรือยังนะคะ จากนั้นถ้าโอเคแล้วก็อ่ะอันนี้ผิดนะ อย่าไปคลิก copy แผ่นนี้มานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะได้ปรับหลายอันนะคะ ลบไปค่ะ ลบไป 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 <laughs> เราต้องก๊อปแผ่นแรก เออ เราต้องก๊อปแผ่นแรกนี้จ้าทุกคนนะคะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อจะทำให้ creator ใหญ่ขึ้น อืม ก็คือแผ่น แผ่น แผ่นแรกเป็นเกาอะเจ้า แผ่นแรกเป็นเกา แล้วก็ค่อยๆก๊อปแผ่นต่อไปนะเจ้าเนาะเออ แล้วก็แผ่นที่สองนะคะ แล้วก็ creator ก็จะให้ปรากฏขึ้นมาเหมือนเดิม ใส่เอฟเฟกต์ให้เขา แล้วก็ขยายตัวเขาขึ้นมาสูงๆด้วยนะคะ ให้ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใครจะให้ creator อยู่ด้านหลังตัวหนังสือก็ได้ หรือว่าอยู่ด้านหน้าก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะทุกคนนะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ แล้วก็อ่ะครูจิ๊บก๊อปมาอีกแผ่นหนึ่งละ เพื่อที่จะทำให้คุณครูหรือว่าอาจารย์ teacher คนนี้นะคะ เขาใหญ่ขึ้นเขา pop up เขาเด้งขึ้นมาจากคนอื่นนะคะ แล้วก็ใส่ตัวของ animate เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่กันเนาะ เราใส่อ่าอย่าลืมนะคะเราเราจะตั้งเกาที่แผ่นแรกทุกครั้งนะเจ้าเนาะ เออ ไปคลิกมานะคะ แบบนี้แล้วก็ลากมาเลยค่ะ ถ้าใครที่ทำในมือถือแล้วใช้นิ้วอ่ะ ใช้นิ้วทำงานอ่ะ กดลากได้เลยนะคะ กดชิ้นงานอ่ะใส่ animate ใส่ให้มันให้ครบทุกอัน เอ่อครูมี trick นิดนึงก็คือว่าเวลาที่ใส่ animate หรือว่าใส่ใส่ความเคลื่อนไหวอ่ะ พยายามอย่าไปเล่นเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นเยอะมันจะลายตา ทีนี้พอมันลายตามันเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้คนดูอ่ะเขาถูกดึงความสนใจจากใจความสำคัญไปที่งานนำเสนอแล้วก็เอฟเฟกต์ที่มันลายตานะคะ ทุกคนนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ อันนี้คือจัดให้ตัวหนังสือไปอยู่ด้านหลังนะคะ แน่นอนการจัดตำแหน่งเนี่ยเราไปที่ position นะคะ เห็นไหมคำว่าตำแหน่งเนี่ยภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า position นะคะ เราจัดได้เลยให้คุณแม่มาอยู่ด้านหน้าตัวหนังสือ ให้ตัวหนังสือไปอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ จัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ เหลือคุณหมอเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกรอบนึงแล้วทำสำเนาไปก่อน ทำแบบ copy ไปอีกอันนึงก่อนแล้วก็ลากไป ท้ายสุดก็คือการขยายตัวของคุณหมอนะคะ แพทย์หญิงท่านนี้นะคะ ให้ขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ใส่เคลื่อนไหวก่อนก็ได้ หรือขยายก่อนก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้ครูก็ลองทำให้ดูหลายๆแบบเนาะ จะได้แบบเห็นความแตกต่างนะคะ ขยายขึ้นมาเลยค่ะ สมมติเวลานำเสนอเนาะ เราอาจจะพูดหลายๆอาชีพ แล้วก็พอพูดถึงอาชีพหมอนะคะ คุณแม่ที่เป็นหมอเนี่ย แล้วก็นำเสนอด้วยผลงานชิ้นนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะคะเอ่อบางทีเราอาจจะลืมใส่เอฟเฟกต์บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาไล่ดูชิ้นงานของเราอยู่แล้วนะคะ ลองแบบลอง play ถ้าเรากดแล้วมันไม่ไม่เจอตัว play อ่ะ เอ้ย ตัว play มันไม่ขึ้นอ่ะ ให้ไปกดที่ระยะเวลานะคะ แล้วมันจะเจอนะคะ ตัวของการ play ขึ้นมานะคะ แล้วก็นี่เลย หนึ่ง นะคะ ดูซิดูไปเรื่อยๆว่า เออ โอเคป้านี่ เห็นไหมแสดงว่าครูลืมใส่ my uh creator เนี่ย ลืมใส่ตัวของ transition หรือว่า เอ้ย ลืมใส่ animation นะคะ ก็เลยทำให้ my creator เมื่อกี้ไม่ขยับเนาะ แล้วก็คุณ Mother ด้วยนะคะ นี่ โอเค แล้วก็มาแก้กันเนาะ ก็คือมาเก็บงานนั่นเองนะคะ ปกติแล้วครูจิ๊บจะเก็บงานแบบนี้ก็คือทำไว้แบบนี้ค่ะ แล้วไปพักสมอง อืม คือสมองทุกคน เวลาเราทำงานเนี่ย มันจะล้า เวลาเราใช้สมองเยอะเนี่ย มันจะล้านะ มันจะต้องการพลังงานเยอะมากนะคะ ก็ลองพักก่อน พักเสร็จแล้วเนี่ย กลับมาทำชิ้นงานนี้อีกรอบ เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าเราจะ fresh มากขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องรีบนะคะ งานแบบนี้ลองทำให้มันตกผลึกอะ่ะ อืม นี่เห็นไหม มาละนะคะ Farmer มาละนะ แก้ตัวหนังสือได้นะ แต่ครูไม่ได้แก้ My Career ของ Creator มาแล้วนะคะใส่เคลื่อนไหวไปลืมใส่เคลื่อนไหวอ่ะ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เผยออกมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆแบบเผยออกมาแล้วก็แบบขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ลองไล่ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเรื่องของการอัดหน้าจอ แล้วก็การนำเสนอด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นเนาะ เผื่อสายสอนสายอะไรอย่างเงี้ยจะได้เอาไปใช้ เห็นไหม จอก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ลองดูว่าเราแบบพอใจหรือยัง ชอบหรือยัง มันแบบ smooth หรือยัง คนดูลายตาไหมนะคะ ถ้ามันโอเคแล้วนะคะ เราก็แบบโอเคนะคะ แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีการก็คือว่าให้ดูในจอใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ดูรายรายละเอียดด้วยเนาะ เออ แต่ว่าบางคนก็อาจจะถนัดกับการดูหน้าจอมือถือ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ใช้มือถือกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเจนของครูจิ๊บแล้วเนี่ยต้องบอกว่าครูจิ๊บก็นั่นแหละค่ะ <laughs> จอต้องกว้างทุกคน ไม่งั้นมองไม่เห็นนะมองคือมันเห็นนะแต่มันแบบไม่สะใจอ่ะเออนะคะอ่ะใครจะ save งานแบบนี้เป็นวิดีโอก็ได้ กรณีที่เราทำวิดีโอ Presentation แต่กรณีที่เราอยาก present อยากสอนในห้อง หรือว่าอยากจะแบบทำคอร์สออนไลน์แล้วก็สอนไปด้วยเนี่ย ให้ไป Record ถ้าอย่างเงี้ยมัน Record ไม่ได้ให้ไปที่ Google Chrome ค่ะ ไปที่ Google Chrome เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วพิมพ์เลย canva dot com แล้วก็ไปที่ชิ้นงานของเรานะคะ แล้วให้เราไป Present พอเราไปที่ Present เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งตรงกลางขึ้นมาก็คือ Present แล้วก็บันทึกแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเข้าผ่านแอปเราจะไม่เห็น รู้สึกว่าในมือถือก็จะยังไม่มีนะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไปที่ Present แล้วก็อนุญาต อนุญาต อนุญาตให้เข้ากล้องเข้าไมค์นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ นี่มันจะแบบว่า สาม สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ไป แล้วก็เมาส์มอย แล้วก็แบบว่าอันเนี้ยไอ้หน้าจอดำๆข้างๆเนี่ยก็ถ้ามีอะไรที่เราต้องพูดในสไลด์นั้นๆนะคะแล้วก็เขียนไว้ได้เลยนะคะทุกคนนะคะเขียนไว้ได้เลยค่ะจะได้ไม่ลืมนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีแล้วอ่ะงานนำเสนออย่าไปใส่อะไรเยอะมันรกนะคะแล้วก็มันอาจจะดึงความสนใจของคนแบบสรุปแล้วอะไรที่ทำให้ฉันต้องสนใจในสไลด์นี้คือมันดูแบบลายตาไปหมดนะคะ วิธีการเอารายละเอียดที่เราต้องพูดอะถ้าเรากลัวลืมอะเอามาใส่ตรงนี้คลิกไปที่ตัว A แล้วก็พิมพ์ไปซะนะคะบลาบลาบลาฉันต้องพูดหนึ่ง สอง สาม สี่อาศัยไปเลยเป็นข้อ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 นะคะอย่าลืมเด้ออย่าลืมพูดเด้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ <laughs> เขียนไปเลยเออเพราะว่าอะไรเวลาเรานำเสนอเขาไม่เห็นไงตรงเนี้ยเราจะเห็นเราอ่ะคนนำเสนอก็จะเห็นนะอ่ะถ้าเราเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมกดที่บันทึกนะคะแล้วก็จากนั้นอาจจะดาวน์โหลดหรือว่าก๊อปลิงก์ก็ได้เดี๋ยวครูจะก๊อปลิงก์ อ่ะนักเรียนครูมีบทเรียนให้นะคะก๊อปลิงก์เลยค่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็ส่งให้นักเรียนเลยส่งทางไหนก็ได้นะคะแล้วให้เขาไปเปิดใน Canva ให้เขาเปิดใน Chrome นะแล้วเขาจะเห็นรูปเราแบบนี้นี่อย่างนี้ โอ้ยเรียนกับครูจิ๊บสนุกจังเลยง่ายมากเลยเนาะอย่าลืมติดตามไว้นะคะกับครูจิ๊บยิ้มหวานสตูดิโอทุกช่องทางกดไลค์กดใจกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ